สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผู้ชายนะคะเป็นงาน
จ้ะ
ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ ญี่ปุ่นล็อต ไอ ที นะคะสี่สิบห้า
ค่ะ
โล ราคา เก้าพัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ห้าสิบ บาทจ้า
อ่าประมาณการลูกค้าจ๋าห้าสิบบาทเท่านั้นอุ้ยเหมาะมาก
ใช่แล้ว เหมาะค่ะ
ช่วงนี้เลยพี่นางค่ะสดๆร้อนๆเมื่อเช้าเลย
ค่ะ เมื่อเช้าเลย
อากาศเย็นลงแล้วแถวบ้านก็น่าจะโอ้โหโอ้โหแถวภาคอีสานเท่าไหร่แล้วคะพี่นาง
ค่ะ สิบ สิบสี่องศา
สิบสี่แล้วคะ
บ้านพี่เมื่อเช้า สิบสี่องศา
ป้าสิบสองถึงสิบสี่องศากันเลยทีเดียวลูกค้าค่ะเหมาะเลยเหมาะกับช่วงนี้มากนะคะไม่ว่าจะเป็น้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะที่สมุทรสาครก็เมื่อเช้าก็ยี่สิบอยู่นะสิบเก้ายี่สิบอยู่นะลูกค้าค่ะเริ่มเย็นๆแล้ว
ใช่ ค่ะ ใช่แล ว ก็เย็นนะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ใช่แล้วนะคะ เป็นเย็นๆนะคะ ลูกค้าจ๋าคือช่วงเช้าๆอ่ะลูกค้าจะมีอากาศแบบเย็นๆนิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าช่วงสายๆอาจจะร้อนนะคะ
จ้ะ ถูกต้อง
คือตัวคาร์ดิแกนนะลูกค้าสามารถใส่คลุมได้นะ จะคลุมแดดก็ได้ คลุมลมก็ได้กันหนาวก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วเป็นเนื้อผ้าที่แบบว่าบางเบาพกพาง่ายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมที่พกพาง่ายนะคะ
ถูกต้อง หนูว่าเหมาะกับสายเที่ยวต่างประเทศช่วงนี้
ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นเอ่ยเวียดนามเอ่ยเกาหลีเอ่ยลูกค้าค่ะเห็นคนไปเที่ยวกันเยอะแล้วนะต่างประเทศนะลูกค้าค่ะเหมาะมากตัวเนี้ย
ค่ะ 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 ใช่ เหมาะจริงๆค่ะ
ไลฟ์สดขายก็ง่ายลูกค้าค่ะ TikTok Shopee Lazada ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการแรกของช่วงบ่ายวันนี้
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผู้ชาย
ถูกต้อง
ลูกค้าเป็นของผู้ชายก็จริงนะ แต่บางตัวคุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะค่ะ
ใช ค่ะ ออกเป็นแนวแบบว่าทรงเรียบๆเนาะ
ได้นะ ใช่ค่ะ
ทรงเรียบๆแล้วกันลูกค้าค่ะผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีลูกค้าค่ะ
ค่ะ ได้ ใช่แล้วลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีคละมานะคะ
แก๊ปค่ะ
ลูกค้าจ๋าโทนสีมีคละมาให้เลย
ค่ะ
บางตัวเป็นสีพื้นค่ะ บางตัวอาจจะเป็นลายริ้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
เรื่องแบรนด์ของเขาก็มีคละมาให้นะ
ถูกต้องแล้ว
เจอไปเมื่อกี้ก็เป็นอะไรนะคะของพี่เป็นยูนิโค
เป็นอะไรบ้างคะเอา เอา <laughs> ของหนูเป็น
ถามกันเองแล้ว
จี ยูค่ะเป็นแก๊ปค่ะพี่นางค่ะประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะอ่ะต่อกันอีกแก๊ปค่ะลูกค้าจ๋าป้าสวยๆยั่วๆลูกค้าต้นทุน
อ่า
ห้าสิบ บาทนะคะ
ถูกต้อง
ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลย
อุ้ยหลากหลายมากราคา
ตัวละร้อยได้ไหม
ได้เลย
แต่ว่าเมื่อวานพี่ไปชแวบตามตลาดมา
อ่
ที่เห็นเขาขายตัวละร้อยห้าเก้า
อยู่ที่เท่าไหร่กันคะ อ่าถูกต้องประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ประมาณนี้เลยราคา
เป็นแบบว่าตลาดเสื้อผ้าทั่วไปลูกค้าเห็นเขาขายร้อยห้าเก้าลูกค้าจ๋า
จ้ะ ถูกต้องอุ้ยหนูว่าราคาพอดีพองามนะ
เนาะ
ร้อยห้าเก้าร้อยห้าเก้านะลูกค้าค่ะพอดีเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาห้าสิบบาทเท่านั้น
จ้ะ ห้าสิบบาทเท่านั้
ห้าสิบบาทเท่านั้นอยู่ในนี้ต้นทุนของเขาซึ่งลูกค้านะคะสามารถซื้อไปทำราคาได้เลยพ่อค้าแม่ค้านะคะสามารถซื้อไปคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ
น ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะลูกค้าค่ะป้าทำราคาได้หลากหลายจริง
สวยอ่ะจริงค่ะ
งานแบรนด์ลูกค้าก็อาจจะอัพเป็นสองห้าเก้าก็ได้สามห้าเก้าก็ได้นะคะลูกค้าค่ะถ้างานตัวไหนที่แบบว่าเป็นห่างๆแล้วนะคะก็อาจจะเป็นแปดเก้าก็ได้เจ็ดเก้าแปดเก้านะคะลูกค้าค่ะได้หลากหลายราคาเลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะบานาน่าจ้า
อ่าหลากหลายแบรนด์หลากหลายแบรนด์อุ้ย Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo Uniqlo อีกแล้วลูกค้าจ๋า หลากหลายแบรนด์นะคะหลักๆก็จะเจอเป็น Uniqlo กับ จี ยู นะคะเยอะๆหน่อยนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าวันนี้ย่างก้าวเข้าสู่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
ค่ะ อ่า ยี่สิบเอ็ดธันวาคมกันแล้วอีกไม่กี่วันนี้นะคะ
วิเร็วมากอ่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่
ค่ะ
อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราหยุดปีใหม่แค่สองวันนะลูกค้า
อ่าแค่นั้นเลย
ใช่แล้วหยุดแค่สองวันเท่านั้นคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวากับวันที่หนึ่งมกรานะคะ
จ้ะ ถูกต้องค่ะอยู่แค่นั้นเลยลูกค้าที่สะดวกเข้ามาดูสินค้าก็เข้ามาดูได้นะคะลูกค้าค่ะเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาได้ทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะแจ้งหยุดแค่สองวันเท่านั้นสามสิบเอ็ดธันวาคมและหนึ่งมกราคมเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็สำหรับขนส่งพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดนะคะช่วงนี้สามารถสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราจะรีบเร่งกระจายสินค้าให้ลูกค้านะคะลูกค้าแต่ว่าอันนี้เราจะเตือนทุกอาจจะแจ้งลูกค้าทุกไลฟ์เลยนะ
จ้ะ ได้เลยค่ะ ว้า
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปอันนี้คือแบบ
ถูกต้องค่ะ
คือเสี่ยงแล้วนะคะกับขนส่งนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า
บางขนส่งอาจจะรับแล้วกระจายสินค้าบางขนส่งอาจจะรับแต่ไม่กระจายอันนี้คือเสี่ยงนะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ อุ๊ยสวยมากอะ
สวยอ่ะ
สวยเลยลูกค้าค่ะแนะนำช่วงนี้จะถึงวันเสาร์เนี่ยลูกค้าค่ะอีกสองสามวันเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พยายามสั่งแล้วก็ให้จัดส่งให้เร็วลูกค้าค่ะจะได้รับก่อนปีใหม่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ค่ะเสื้อคลุมคาร์ดิแกนคุณผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะคะต้นทุนห้าสิบบาทคุณภาพเกรด A แต่ว่าลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด
ค่ะ
A ของบัตรเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึ ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ค่ะ
ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอกระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
อ่า ถูกต้องจ้า อาจจะต้องซ่อมแซมหรือว่าทำความสะอาด่บ้างค่ะลูกค้าขา
ใช ค่ะ ใช่แล้ว
แต่คุ้มอะหนูว่าผ้าก็ค่อนข้างใหม่สะอาดอยู่นะคะพี่นางอุ้ยแบรนด์อีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ซี เค
Uniqlo
ซี เค
Uniqlo จ้า
ซีเค ค่ะ นี่ค่ะเป็นคายนะคะ อุ้ยดีอ่ะนี่สวยอ่ะเพราะว่าเขาเป็นงานรวมนะ
เลิศเลยอ่ะ
มีทั้ง
ค่ะ
ยู เอส และญี่ปุ่นนะคะ ในกระสอบเดียวกัน เลิศเลยอ่ะ เพราะว่าได้หลากหลายแบรนด์กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะจะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าในราคา
ค่ะ
เก้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ
น้ำหนักสี่สิบห้า โลแต่ว่าลูกค้าจ๋าจำนวนตัวนะคะเป็นเพียงประมาณการนะ
ใช่ค่ะ
แต่ละกระสอบอาจได้จำนวนตัวไม่เท่ากันนะคะให้เน้นที่น้ำหนัก
อ่า
สี่สิบห้า โลนะคะ
ถูกต้องค่ะ ซื้อเยอะลดเยอะด้วยค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
ซื้อสามกระสอบไหมคะ
ได้ส่วนลด
สามกระสอบ อ่า ได้ส่วนลดเท่าไหร่คะพี่นางคะหนึ่งพันบาท
ได้ส่วนลดหนึ่งพัน บาท
ช็อตอยู่
ช็อตอยู่
ช็อตกันอยู่ ช็อตกันอยู่นะ
ช็อตกันอยู่
ได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะคะพร้อมเป็นสมาชิกบัคทันทีลูกค้าค่ะ
ค่ะ
สิทธิพิเศษของสมาชิกบัคก็โอ้ แต่ละเดือนเราจะมีโปร
ใช่ค่ะ
ให้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นลดราคาพิเศษหรือหนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หรือสองแถมหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หลากหลายนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะพูดถึงสมาชิกเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันนะ
จ้ะ อ่า
เดือนนี้ลูกค้าจ๋าเดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีเดือนสิบสองของปียี่สิบเอ็ดธันวาแล้วลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเรานะโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะลูกค้าจ๋าขายอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โปรโมชั่นหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกของบัคเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ Uniqlo อีกแล้วเอาแบรนด์เยอะ
เมื่อกี้ซาร่าจ้ะ
ป้าเขาเป็นอาซาร่าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ซาร่านะคะ
Uniqlo ป้าหลากหลายมากลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเป็นอีกหมวดที่แนะนำเหมาะกับช่วงนี้มากนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะเราก็รีวิวประมาณการนะคะเดี๋ยวที่เหลือยังไงให้ลูกค้า
ค่ะ
<coughs> ไปลุ้นกันต่อนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีลูกค้าจ๋า
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผู้ชายนะคะเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
ไอ ที ยู เอสเอ
ค่ะ
ล็อตไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เก้าพัน บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคกะเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามมีอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ